ตี๋ใหญ่ ชายซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งของสังคมไทย ถูกขนานนามว่าเป็นโจรที่จับยากที่สุดคนหนึ่ง และถูกเรียกขานกันติดปากว่า จอมโจรขมังเวท เพราะเขาหลบหนีเก่งจนเหมือนสอนทั้งตำรวจและผู้คนให้รู้จักคำว่าความพลาด ชีวิตช่วงต้นของตี๋ใหญ่ไม่มีประวัติเป็นลายลักษณ์อักษรที่สมบูรณ์ สิ่งที่ปรากฏอยู่คือ เศษเสี้ยวจากข่าวหนังสือพิมพ์คำให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ และคำบอกเล่าของชาวบ้านในพื้นที่ เขาเติบโตในสังคมชนบท ช่วงปลายทศวรรษ 2500 ถึงต้น 2510 ยุคที่ความยากจนไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่เป็นเรื่องปกติ ยุคที่กฎหมายยังเข้าไม่ถึงทุกพื้นที่ และการเอาตัวรอดเป็นทักษะที่ต้องเรียนรู้ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าอนาคต ตี๋ใหญ่ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นโจรชื่อดัง ในช่วงแรก เขาเกี่ยวข้องกับคดีอาญาในระดับพื้นที่ เป็นคดีที่ในยุคนั้นพบได้ทั่วไป ไม่ได้สะเทือนสังคม ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ สิ่งเดียวที่แตกต่างจากคนอื่นคือ ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เข้าติดตาม เขาไม่เคยถูกควบคุมตัวได้นาน ทุกครั้งที่มีการเข้าจับกลุ่ม เขามักจะหลุดออกไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการหนีเข้าป่า ใช้เส้นทางน้ำ หรืออาศัยความคุ้นเคยกับชุมชน ตำรวจในพื้นที่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ คนคนนี้ไม่ใช่คนที่บ้าบิ่น ไม่ใช่คนที่เลือกสู้ก่อนเสมอ แต่เป็นคนที่รู้จักถอย รู้จักรอ และรู้ว่าควรหนีเมื่อไหร่ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของเขาเริ่มถูกจดจำในวงการเจ้าหน้าที่ แม้จะยังไม่ดังในระดับประเทศ ประมาณช่วงปีพ.ศ. 2515 ถึง 2516 หลังเกิดคดีอาญาหลายคดีในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ชื่อของตี๋ใหญ่เริ่มถูกบันทึกในสารบบอย่างจริงจัง การติดตามเริ่มถี่ขึ้น และเริ่มมีการประสานงานข้ามพื้นที่ แต่ผลลัพธ์ของการเข้าจับกุมในช่วงนี้ยังเหมือนเดิม คือไม่พบตัว หรือพบร่องรอยแต่ไม่ทันการ ชื่อของเขาเริ่มถูกพูดถึงในวงตำรวจว่า เป็นคนที่หนีเก่งผิดปกติ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นราวปีพ.ศ. 2516 ถึง 2517 เมื่อมีการวางกำลังปิดล้อมพื้นที่ครั้งใหญ่ มีการปิดเส้นทางทั้งทางบกและทางน้ำ เจ้าหน้าที่เชื่อว่าการปิดล้อมครั้งนี้ไม่มีทางพลาด แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม ตี๋ใหญ่หลุดออกจากวงล้อมไปได้อีกครั้ง เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการหลบหนีธรรมดา แต่เป็นเหตุการณ์ที่ถูกเล่าต่อจากพื้นที่หนึ่ง ไปสู่อีกพื้นที่หนึ่งอย่างรวดเร็ว และเป็นครั้งแรกที่สังคมเริ่มตั้งคำถามว่า การรอดซ้ำๆแบบนี้เกิดจากอะไร หลังจากนั้นไม่นานเกิดเหตุปะทะกับเจ้าหน้าที่ มีการใช้อาวุธจริง แม้จะไม่ใช่การยิงต่อสู้แบบเปิดหน้า แต่เป็นการหลบหนีภายใต้แรงกดดันสูง ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม คือเขารอดโดยไม่บาดเจ็บ ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดคำพูดว่ายิงไม่เข้าหรือกระสุนไม่โดน ถูกพูดซ้ำ แม้ในทางคดีจะไม่มีหลักฐานยืนยันว่า มีการถูกยิงแล้วกระสุนไม่เข้า แต่ในสายตาของผู้คนยุคนั้น การรอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ใช่เรื่องที่อธิบายได้ง่าย เมื่อเหตุผลทางตรรกะไม่เพียงพอ คำอธิบายจึงถูกดึงไปสู่สิ่งที่มองไม่เห็น เรื่องของของขลังเริ่มถูกพูดถึงอย่างจริงจัง และชื่อของวัดกาหลงก็ถูกนำมาเชื่อมโยง วัดกาหลงในยุคนั้นเป็นวัดที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในสายคงกระพัน แคล้วคลาด และเมตตามหานิยม ผู้ที่ใช้ชีวิตเสี่ยงจำนวนมากมักจะเข้ามาพึ่งพาทางใจ เรื่องเล่าจึงระบุว่า ตี๋ใหญ่เคยเข้ามาที่วัดแห่งนี้ ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเขาเป็นศิษย์ของหลวงพ่อชื่อใดโดยตรง ไม่มีเอกสารว่ามีพิธีพิเศษ หรือการถ่ายทอดวิชา แต่คำบอกเล่าพูดตรงกันว่า เขามีของขลังติดตัว ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ผ้ายันต์ หรือพระเครื่อง ของเหล่านี้ไม่ได้ถูกเล่าว่าทำให้เขายิงไม่เข้า แต่ถูกเล่าว่าช่วยให้เขาแคล้วคลาด และที่สำคัญคือช่วยให้เขาไม่ประมาท เขาไม่อวดของ ไม่ท้าทายอันตราย และไม่ใช้ของขลังข่มใคร คำว่าอาจารย์ตี๋ใหญ่ จึงไม่ได้หมายถึงอาจารย์ทางไสยศาสตร์ แต่หมายถึงคนที่หนีเก่ง จนเหมือนเป็นครูสอนบทเรียนให้คนอื่น ในช่วงปี พ.ศ. 2518 ชื่อของตี๋ใหญ่ถูกยกระดับเป็นผู้ต้องหาระดับประเทศ มีการระดมกำลังติดตามตัวอย่างจริงจัง การไล่ล่าขยายไปหลายพื้นที่ หลายจังหวัด และหลายครั้ง แต่ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม คือการหลบหนี ความเชื่อเรื่องของขลังยิ่งถูกตอกย้ำ และตำนานยิ่งถูกขยาย จากข้อมูลที่ตรงกันในหลายแหล่ง ตี๋ใหญ่เคยถูกควบคุมตัวได้จริงในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างน้อย 1-2 ครั้ง แต่ไม่เคยถูกคุมขังได้นาน ส่วนจำนวนครั้งที่เกือบถูกจับหรือถูกปิดล้อม มีการประเมินว่าไม่น้อยกว่า 5-7 ครั้งในช่วงเวลาประมาณ 4-5 ปี นี่คือเหตุผลที่ฉายาอาจารย์ถูกใช้ติดปาก กระทั่งราวปี พ.ศ. 2520 การเผชิญหน้าสุดท้ายเกิดขึ้น คราวนี้ไม่มีเส้นทางหนี ไม่มีช่องว่างให้ถอย มีการใช้อาวุธจริง และตี๋ใหญ่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ การไล่ล่าที่ยาวนานจบลงตรงนั้น แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องเล่ากลับเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังมากกว่าตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ หลังการเสียชีวิต เรื่องของวัดกาหลง ของขลัง และอาคม ถูกเล่าซ้ำ ถูกขยาย และถูกเติมรายละเอียดตามจินตนาการของผู้คน จนตี๋ใหญ่จากคนคนหนึ่งกลายเป็นตำนานในประวัติศาสตร์ปากเปล่าของสังคมไทย เมื่อมองย้อนกลับ ไม่มีคดีไหนพิสูจน์ได้ว่าเขาคงกระพัน สิ่งที่พิสูจน์ได้คือ เขาอ่านสถานการณ์เก่ง รู้จักพื้นที่ และไม่ประมาท ของขลังในตำนานอาจมีอยู่จริงหรือไม่ก็ได้ แต่สิ่งที่มีอยู่แน่ๆ คือสติ และสุดท้าย ต่อให้หนีเก่งเพียงใด ไม่มีใครหนีได้ตลอดชีวิต